ตอนนี้นะคะก็เดินมาถึงโรงปุ๋ยพลังแผ่นดินแล้วนะคะ ตอนนี้อาทิวเมฆนาวาบุญนิยมนะคะ ผู้ดูแลโรงปุ๋ยก็กำลังจะมากราบท่านสมณะท่านสิกขมาศนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวก็จะได้พาทุกคน เราจะเห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะตอนตอนนี้
ก็ขอต้อนรับท่านสมณะและก็ญาติธรรมทุกคนทุกท่านที่โรงปุ๋ยพลังแผ่นดินนะครับ
อาทิวเมฆก็จับไมค์กันแล้วนะคะ
ก็ถ้ามารอบนี้ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอีกนิดนึงนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่
อาทิวเมฆบอกว่า
คิดว่าจะนำไปสู่
คราวนี้นะคะ
ความเจริญของพี่น้องเกษตรกรนะครับ
โรงปุ๋ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เป็นความเจริญของกิจกรรมกิจการของชาวบวรปฐมอโศกค่ะ
สูงส่งเหลือคณา พาให้คณ
ตอนนี้นะคะก็กำลังปรับแถวปรับขบวนกันนะคะ เพราะว่าเป็นถนนใหญ่ เห็นลงเห็นหมูไหมคะ หมูเต็มรถบรรทุกเลยค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้ของปฐมอโศกก็จะใกล้กับโรงเชือดนะคะ
แยกส่วนที่พึ่ง
เรามาถึงบริเวณหน้าทางเข้าของบวรปฐมอโศกแล้วนะคะ บริเวณนี้ค่ะ เข้าไปนะคะ ท่านใดที่จะมาปฐมอโศกนะคะ เห็นป้ายนี้แล้วก็เห็นโรงปุ๋ยพลังแผ่นดิน เข้าไปอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ขบวนก็กำลังจะพาไปดูบริเวณพื้นที่ใหม่ค่ะ ที่ชาวบวรปฐมอโศกได้ซื้อเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะทำกสิกรรมไร้สารพิษข้างโรงปุ๋ยกันเลยนะคะ พูดง่ายๆก็จะเป็นโชว์รูมสำหรับที่จะให้คนที่มาซื้อปุ๋ยหรือว่าผู้ที่จะ เริ่มทำกสิกรรมใหม่อะค่ะ จะได้รู้ว่าการทำกสิกรรมนะคะ สามารถทำได้ไม่ยากนะคะ ถ้าเราดูแลรักษา โดยเฉพาะการทำกสิกรรมไร้สารพิษ ที่จะใช้ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ บริเวณนี้ สิบห้า ไร่ ก็กำลังจะ ตั้งโครงค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูนะคะว่าเป็นอย่างไร อ๋อมีตั้งโครงแล้วนะคะ โครงโรงเรือนมีตั้งแล้วนะคะ โรงเรือนนี้ก็ นำมาจากกาญจนบุรีค่ะ จะเป็นชุดเดียวกันกับที่นำไปที่ราชธานีอโศกนะคะ เพราะว่างานนี้นะคะ เป็นงานที่ เป็นงานที่พ่อครูได้ฝากเอาไว้ค่ะ ถึงเรื่องสามอาชีพกู้ชาตินะคะ ก็คือในเรื่องของการทำกสิกรรมไร้สารพิษ การทำปุ๋ยสะอาด แล้วก็เรื่องขยะวิทยาด้วยหัวใจค่ะ โดยเฉพาะกสิกรรมไร้สารพิษ แล้วก็เรื่องปุ๋ยสะอาด เป็นหัวใจสำคัญนะคะสำหรับบุคคลหรือว่าสังคม ซึ่งถือว่าพ่อครูให้นิยามคำว่าเป็นสามอาชีพกู้ชาติเลยเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะหยุดที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนด้านหางแถวขอเชิญขวัญมาด้าน
ตอนนี้นะคะ โอ้เห็นหางแถวไหมคะ
ที่ผมได้เลยนะครับ
โน่นนะคะ เป็นตัวยูเลยนะคะ
มากเลยครับ ถ้ามอง
เป็นตัวยูเลยนะคะ ยาวมากค่ะ
พระอาทิตย์กำลังขึ้น
ทุกคนก็จะได้ เห็นนะคะว่ากิจการของชาวอโศกนั้นเป็นอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะกิจกรรมกิจการเกี่ยวกับโรงปุ๋ยพลังแผ่นดินนะคะ แล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องปุ๋ยต่างๆนะคะ ที่สามารถทำได้แล้วก็ทำได้ง่ายด้วยค่ะ
แดนดินแดนฟ้า ตราไว้ประหนึ่ง แยกส่วนที่พึ่ง ตรึงรั้วกั้นฟ้าแบ่งดิน แต่
อาจารย์ท่านสมณะท่านสิกมาศเจริญธรรมญาติธรรมทุกคนทุกท่านอีกรอบนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเล่าที่มาที่ไปว่าทำไมจะต้องซื้อที่ดินแปลงนี้ให้ฟังนะครับ ก็คือ ก่อนหน้านี้ที่ดินแปลงนี้มันจะเป็นเหมือนป่า
เดี๋ยวลำโพงหอม
นะมันก็จะคอยสกรีนแล้วก็คอยป้องกันพวกฝุ่น แล้วก็กลิ่นนะให้กับโรงงานปุ๋ยพลังแผ่นดิน นะครับทีนี้พอจะจะสร้างเป็นบ้านจัดสรรเนี่ยเรารู้เลยว่าชะตากรรมของเราเนี่ย จะต้องถูกปิดว่างั้นเถอะโรงปุ๋ยจะต้องถูกปิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็เลย เขาก็คิดหนักเหมือนกันว่าถ้าเขาสร้างบ้านจัดสรรเนี่ย เขาจะขายบ้านได้หรือเปล่า ทีนี้ที่ดินแปลงเนี่ยมันเขาขายไร่ละห้าล้าน อ่ะที่ทั้งหมดเก้าไร่สามงานกี่ตารางวาจำไม่ได้นะครับเกือบสิบไร่อ่ะ
อืมอีกนิดเดียว
นะก็เลยต้องไปเกื้อเงินกองบุญ นะกองบุญก็ประชุมกันเร่งด่วนแล้วก็ใจดีมากเลยก็ให้เงินมายาเนี่ยเซ็นสัญญาโอนกันเดือนกันยาปีหกห้า จ่ายสดครับ
ใจสด อ่า
<laughs> แต่ว่ามันไม่มีดอกแค่นั้นเองนะครับ พอวันที่หนึ่งตุลาเราก็เริ่มใช้หนี้นะครับ เกื้อมาห้าสิบล้านวันที่หนึ่งตุลาเริ่มใช้หนี้ จะเอาเงินก้อนนั้นนะมา อ่าชำเกื้อมามาหนุนน่ะเขาเรียกว่าเงินเกื้อแล้วก็เงินหนุนหนุนเงินคืนให้คุณสวัสดิการ อ่ะยี่สิบเอ็ดล้านก็ค่อยๆคืนไปเรื่อยๆนะครับ อีกสองปีไม่ถึงสองปีเต็มนะครับก็คิดว่าหมด นะครับ ทีนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยใจผมเนี่ยผมเล่าให้ฟังนิดนึงใจผมเนี่ยพอมันซื้อที่แล้วเนี่ยใจผมเนี่ยมันพุ่งไปเลยนะ อันนี้เล่าให้ฟัง มันพุ่งไปว่าจะขยายโรงงานซื้อที่ห้าสิบล้านมาเพื่อจะปลูกผักเงี้ยมันคนละเรื่องคนละอารมณ์กับผมเลย
สิบไร่ ตัวกลมๆเพราะมันขาดนิดหน่อย
นะครับเสร็จแล้วก็พอมีวันหนึ่งเจออาจารย์หนึ่ง อาจารย์หนึ่งก็พูดเหมือนพ่อครู ให้ทำกสิกรรม วันนั้นผมคิดไม่ออกนะครับว่าจะทำกสิกรรมแบบไหนยังไงเพราะว่าใจผมมันไปอยู่ที่โรงงาน นะครับ เสร็จแล้วด้วยความที่เราไม่มีเงินเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยได้ชะลอความคิด ได้ชะลอเวลาแล้วได้ได้ค่อยๆปรับเปลี่ยนวิธีคิดที่จะทำเพื่อเกษตรกรอีกอีกอีกหลายอย่างนะครับแต่ว่าวันนี้จะยังไม่พูดตอนนะครับอันนี้ก็เริ่มตกผลึกกันขึ้นมาแล้วคืออินทรีย์ป้องกันโรคพืชอยู่ข้างในเนี่ยแต่เป็นซองในซองเล็กๆเนี่ย ได้ไปใช้นะครับอันนี้ผมก็ไกด์นิดนึงนะครับ <laughs> เก่าบัณฑิตพิลาชัยนะครับ
ด้านหลังของผมนะครับ ถ้ามองเข้าไปจะเจอเต็นท์นะครับ